สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
อัศนัยครับ
ถ้ารับหมอไม่ตรวจเนาะ
เชี่ย พังว่ะ
ทำอาชีพอะไรอ่ะ
ผมเป็นกราฟิกครับ
ทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับวงการฟรีแลนซ์มันโหดอะครับ
ลูกค้าแม่งโทรตามยิงเลยเนี่ยอย่างเนี้ยเขาเรียกว่า late
โทษทีว่ะที่วัดมี Wi-Fi ป่ะวะ
มึงจะไปทำเหี้ยอะไร
กูต้องส่งงานจากที่นี่ว่ะ
เซิร์ฟเวอร์ วัดแก้วกิ่งกุฏิหนึ่ง Wi-Fi
หืมนี่คุณโคตรจะไม่นอนเลยอะ
หมอรู้ได้ไงครับ
มองตาก็รู้แล้วคุณ
เขินทำไมเนี่ย มึงหยุดเหงื่อออกเดี๋ยวนี้เลยนะกูขอร้อง
ร้อนเหรอคะ
หืม
โอเคค่ะเป็นอะไรมาคะ
มันเป็นผื่นขึ้นนะครับมีที่แขนแล้วก็ที่คอ
เอาเป็นว่าหมอขอสี่อย่าง อย่างแรกต้องทานยาให้ครบ
ไอ้ห่ายาสลบช้าง
สองงดอาหารทะเลทั้งหมด
ไอ้เหี้ยกุ้ง
สามออกกำลังกายสามสิบนาที
พี่พี่ให้หนูสอนป่ะ
สี่นอนก่อนสามทุ่ม
หมอนอนสามทุ่มเหรอครับผม
บางทีหมอคิดว่า คุณก็กวนตีนหมอเนี่ย เจอกันเดือนหน้าหวังว่าจะดีขึ้นนะ
ถ้าไม่ว่างเดือนนี้มันเลื่อนได้ไหมครับ
อย่าเปลี่ยนเลย อยากเจอ
กินไม่ได้นอนไม่หลับเงี้ยอกหักเหรอพี่
นี่พี่ทำไม่เสร็จเหรอนี่ติดหญิงมะเนี่ยช่วงเนี้ย
รักษามาตรฐานหน่อยตกงานไม่รู้ตัว
เจอกันทีหมอเขาก็ตรวจไปตามหน้าที่ก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้ป่าวะ
เรียบร้อยค่ะ
หรือว่ากูชอบเขาวะ
แล้วมีแฟนปะ
ถ้าไม่มีนี่ทางการแพทย์แนะนำว่าควรมีหรือไม่มีครับ